ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า ราชดำเนินเตรียมคัมแบ็คครั้งแรกกับรายการทัวร์นาเมนต์ชกมวยรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนกว่า หนึ่งร้อย ปี กับการรวมตัวของนักมวยแถวหน้าจากทั่วประเทศ รายการมวยที่จะพลิกโฉมวงการ muaythai ไปตลอดกาลกับสุดยอดโปรโมเตอร์แถวหน้า แล้วพบกันเร็วๆนี้ รายละเอียดต่างๆของรายการจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ แฟนมวยรอติดตาม muaythai ลุมพินีพิทักษ์ธรรมจัดมวยรอบ สุพิษพิทักษ์ธรรมจัดมวยรอบล่ารางวัลเปิดรับสมัครนักมวยฝีมือดีที่อยู่ในพิกัดระหว่าง หนึ่งร้อยสิบสองถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ซึ่งถ้าหากค่ายไหนคิดว่ามีมวยเก่งให้เสนอตัวมาได้เลยโดยแจ้งไปที่สิทธิ์ปากพนังกบควรกดทอนตื่นเต้นโดยด่วนจะคัดเพียง สิบหก คนเข้าร่วมตะลุยในรายการศึก muaythai ลุมพินีพิทักษ์ธรรมถ่ายทอดสดทางททบห้าทุกวันศุกร์ณเวทีลุมพินีสำหรับรางวัลผู้ชนะเลิศรับ ห้าแสน บาทคนมวยร่วมอาลัย บิ๊กซงทรงชัยรัตนสุบรรณโปรโมเตอร์ต้นสังกัดของจอมจุมพิษแสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์เดินทางไปเป็นประธานงานรดน้ำศพที่วัดทินกรนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเมื่อเย็นวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมโดยมีบรรดาอดีตยอด muaythai ไปร่วมงานอาทิเช่นหมูแข้งทองผุดผาดน้อยวรวุฒิดีเซลน้อยชอธนสุการพร้อมทั้งโปรโมเตอร์วิชิตอ่องละออดรน็อตและเสียกบถากูลอุทัยวงศ์ โมเสสสัญญาทำค่ายต่อจะสานต่อเจตนารมณ์ของพ่อและตาโมเสสทอแสงเทียนน้อยลูกชายคนเดียวของแสงเทียนน้อยยืนยันจะทำค่ายมวยทอแสงเทียนน้อยต่อไปท่านหนึ่งจากไปด้วยเงื่อนไขของกาลเวลาท่านหนึ่งจากไปด้วยเงื่อนไขของความคิดแต่สองท่านนี้มีเงื่อนไขอุดมการณ์อุดมคติและจิตวิญญาณเหมือนเหมือนกันแทบจะไม่มีความต่างใดๆเลยเพราะว่าสองท่านนี้รัก muaythai มากๆไม่เคยแม้แต่จะคิดทรยศต่ออาชีพ muaythai ทั้งนี้ทั้งนั้นที่สองท่านได้จากไปมันทำให้ผมได้เข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อท่านจะให้ผมพิสูจน์เพื่อให้ผมได้เติบโตขึ้นไปอีกค่ายมวยลูกมิ่งขวัญค่ายมวยทอแสงเทียนน้อยรักและเคารพท่านทั้งสองผมจะแบกรับหน้าที่นี้ต่อไปเองไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน